สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวาชินะฮะ คลิปที่แล้วนั้นเราเดินทางไปที่ดอย แม่แจ่มนะฮะจังหวัดลำปางตอนขึ้นดอยรู้สึกว่าหูมันลั่นดังเปรี้ย เอ๊ะไปอ่านดูเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าอากาศบนดอยนั้นมันเบาบางลงนะฮะทำให้อากาศในหูเรานั้นขยาย เลยเกิดอาการหูลั่นดังเปรี้ย เอ๊ะตรงที่เราไปนั้นจุดที่สูงที่สุดก็คือสูง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเมตรนะฮะ เอ๊ะแล้วถ้าเราขึ้นไปบนที่สูงที่สุดของประเทศไทยล่ะ อากาศมันจะ ขยายตัวขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะวันนี้แน่นอนนะครับจะพาทุกคนไป ดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับ ไปกันฮะ ทุกคนฮะพอมาถึงอำเภอแม่ทานะฮะเราก็ใช้เส้นทางจากตัวอำเภอแม่ทาลัดไปทางอำเภอ จอมทองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ โดยเราจะไม่เข้าไปที่ตัวจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหก
เดี๋ยว
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด
ทุกคนครับและเดี๋ยวชาวชิกตอนนี้จอดรถอยู่ที่ทางที่จะเลี้ยวขึ้นดอยอินทนนท์นะฮะอยู่ตรงปั๊มปตทนี่แหละครับ เอ๊ะผมสงสัยว่าทำไมเวลาขึ้นดอยแล้วหูมันลั่นเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าเป็นเพราะยิ่งสูงอากาศข้างบนมันยิ่งเบาบางลงนะฮะทำให้อากาศที่อยู่ในหูเรามันขยายตัว ก็เลยทำให้เกิดอาการหูลั่นกึบขึ้นมา เอ๊ะวันนั้นไปแค่ดอยกิ่วหิน หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรกว่าๆ เดี๋ยวเราลองขึ้นดอยอินทนนท์ดูนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรกว่าๆนะฮะโอ้ตรงกับปีนี้พอดีเลยครับปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอยอินทนนท์ก็สูง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดผมจำไม่ได้ว่าจุดเท่าไหร่เมตรนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับแต่ก่อนจะขึ้นเนี่ยผมขอทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าเราเป่าลมใส่ลูกโป่งนะฮะ แล้วลองเอาติดดูแล้วเราขับขึ้นดอยดูถ้าเขาบอกว่าอากาศพอยิ่งสูงมันยิ่งเบาบางทำให้อากาศที่อยู่ข้างในมันขยายดูซิว่าลูกโป่งมันจะโป่งออกมาขนาดไหนนะฮะอุปกรณ์ในการทดลองก็มีเจ้าสิ่งนี้นี่ก็คือลูกโป่งนะครับและนี่ที่สูบลมนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่าเวลาขึ้นดอยแล้วมันจะ ขยายตัวจริงหรือแล้วถ้าขยายจะขยายใหญ่แค่ไหนนะฮะ และนี่นี่ก็คืออุปกรณ์ของเราที่เอาออกมานี่คือลูกโป่งและที่สูบลมนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองสูบลมเข้าไปดูว่า ตอนนี้มันโป่งแค่นี้แล้วเราขึ้นดอยไปเนี่ยอากาศมันเบาบางลงแล้วมันอากาศในถุงเนี้ยในลูกโป่งเนี่ยมันจะขยายตัวมันจะขยายแค่ไหนนะฮะ ลองดูครับสูบกันก่อนเลย ใส่แค่นี้พอไหมเอ่ย ผมว่าประมาณนี้ดูนะครับแล้วดูว่ามันจะขยายตัวขนาดไหนนะฮะ อ่า และนี่ก็คือลูกโป่งของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาวางไว้ ที่บริเวณ ด้านหน้ารถตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้กล้อง GoPro ตัวนี้ถ่ายแบบ time lapse ดูว่าเวลาขึ้นไปแล้วมันจะขยายตัวแค่ไหนนะฮะ อ่าแล้วผมก็ได้เป่าอีกอันนึงเอาไว้ตรงนี้นะฮะไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดูว่าถ้าเราขึ้นดอยแล้วมันจะขยายแค่ไหนนะฮะนอกจากนั้นยังซื้อขนม อันนี้มาด้วย อันนี้เป็นขนมกรุบกรอบนะฮะเป็นแบบ อัดลมมา ดูซิว่าถ้าเราขึ้นดอยแล้วมันจะบวมขึ้นมาขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันบนดอย และอีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า ออกซิเจนเวลาเราขึ้นที่สูงออกซิเจนจะน้อยถ้าความสูงระดับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรของดอยอินทนนท์จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราลองวัดนะครับพี่สาวผมจะลองวัดดูนะฮะ นี่นะครับอันนี้เป็นที่วัดออกซิเจนนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เครื่องกำลังสแกน ตอนนี้ค่าออกซิเจนได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าตอนนี้เป็น เก้าสิบหก นะครับ อ่าเราตีซะว่าตอนอยู่บนพื้นราบข้างล่างนี้คือ เก้าสิบหก นะฮะ เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไป ข้างบนแล้ว ค่าออกซิเจนจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ทุกคนครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ยอดดอยอินทนนท์แล้วนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ลานจอดรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานลูกโป่งของเราดีกว่าครับ และนี่ก็คือลูกโป่ง ที่ผมเป่าไว้อีกลูกหนึ่ง ตอนนี้คือแต่งขึ้นมาเต็มที่วางโทรศัพท์อันนี้เลยนะฮะ และดูนี่ครับ ขนมถุงนี้ที่ดูกันที่ปั๊มน้ำมัน ตอนนี้นี่บวมเต็ง เต็งขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วนอันนั้นเดี๋ยวผมเล่นเป็น timelapse ไว้ เดี๋ยวเรามา play timelapse ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ดูสิครับ อันนี้เต็งหมดเลย แล้วค่าออกซิเจนล่ะ ได้เท่าไหร่
มองไม่เห็นตมองไม่เห็นอะมันอยู่ในที่สว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องกดแล้วก็อ่านให้ดูก็ได้ เสียบเข้าไปดู
อยู่ในที่สว่างแล้ว
ยัดเข้าไปแล้วค่อยกดเดินเครื่อง ออกมาเท่าไหร่
เก้าสิบเอง
เก้าสิบ
<laughs> ออกซิเจนเหลือเก้าสิบ
ตอนนี้ค่าออกซิเจน เหลือ เก้าสิบนะฮะ
เก้าสิบ อืม
โอ้โหเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบ
แล้วครับ
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะไม่เกินนั้น
เมื่อกี้วัดข้างล่างได้ เก้าสิบ
ห้าเก้าสิบหก
เก้าสิบหก เนาะ ตอนนี้เก้าสิบเอ็ด
เออเก้าสิบหก นี่ยังไม่จุดสูงสุดนะนี่เหลือเก้าสิบแล้วเดี๋ยวต้องลองเดินขึ้นไปดู
ว้าว เก้าสิบ แปดสิบเก้า แล้วนะฮะ
จ้ะ
นี่ถ้าวัดที่พื้นราบนี่คือต้องไปตรวจปอดแล้วนะฮะ ต้องสวอปแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ออกซิเจนอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ถ้าผมให้พี่สาวผมดมออกซิเจนกระป๋องแบบนี้ แล้วดูซิว่าค่าออกซิเจนในเลือดจะดีขึ้นไหมนะฮะ ทำทั้งหมดลองแปดที่ เออแปดที่ แต่มันจะยังไม่ขึ้นทันทีนะ มันต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมากลับมาดูกันหลังจากดมออกซิเจนไปสักพักแล้วนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสอง แล้วนะฮะ หลังจากดมออกซิเจนไปประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ อ่า อ้าว กลับมา เก้าสิบเอ็ด อีกแล้วนะฮะ
แสดงว่าออกซิเจนช่วยได้
ส่วนของผมอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ ยังไม่ได้ดมออกซิเจน โอ้ ถึงว่าตอนนี้ก็รู้สึกเวียนหัวนิดๆแต่นิดเดียวนะฮะ อย่างนี้ถ้าไป Everest Base Camp สงสัยน็อกนะฮะ น็อกแน่ๆ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบหก แล้วนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าพี่สาวผมมีความผิดปกติวะ เก้าสิบห้า แล้วฮะ ลงมา เก้าสิบสี่ อีกแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปเดินดูข้างนอกกันดีกว่าฮะ ไหนๆก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของสยามกันแล้วนะครับ การทดลองที่ว่ายิ่งข้างบนยิ่งสูง อากาศยิ่งเบาบางนี่จริงนะฮะ <laughs> เพราะมันเป็นความจริงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิวทิวทัศน์กันดีกว่าครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ทุกคนครับ แล้วตอนนี้อยู่ข้างบนของลานจอดรถ ของยอดดอยอินทนนท์แล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็ให้ดูการทดลองอะไรเล็กๆน้อยๆพิสูจน์ว่า ทำไมเวลาขึ้นเขาแล้วหัวลั่น อ๋อ เป็นเพราะอากาศข้างบนมันเบาบางนะครับ ยิ่งตรงนี้ สูงมาก ยิ่งเบาบางนะครับ ถุงขนมนี่บวมเลยฮะ ลูกโป่งก็ขยายขึ้นเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมกำลังเดินไปที่จุดสูงสุด ของสยามนะฮะ ครับและนี่ก็คือทางเดินไปยังจุดสูงสุด ของสยามนะฮะ อ๋อตรงนี้ห้ามใช้โดรนบินด้วยนะครับทุกคน และตรงนี้ก็คือบรรยากาศของ ลานจอดรถ ด้านบนของ ทางขึ้นจุดสูงสุดของสยามนะฮะ อ่าและนี่ก็คือทางที่จะ ขึ้นไปยังยอดดอยนะฮะ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับตามป้ายนี้เลย ไปกันฮะ จะขึ้นทาง รถเข็นดีกว่านะฮะ จะได้ภาพที่ smooth กว่า โอ้โห ต้นไม้ที่นี่นี่แบบ สวยจริงๆนะฮะเป็นแบบ มี คล้ายๆมอส ขึ้นเป็นระยงระยางเป็นเหมือนพู่เลยฮะทุกคน และมีป้ายที่บอกอธิบาย สิ่งต่างๆด้วยนะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าลากวิถีพันไม้ในป่าเมฆ ป่าเมฆจริงๆฮะตรงนี้คือ เมฆนี่ ขึ้นมาเราไม่ใช่ว่าเมฆขึ้นมาถึงแล้วเราขึ้นมาถึงตัวเมฆเลยนะครับบางครั้งนี่ตรงนี้นี่เป็นละอองน้ำเลยครับและนี่คือป้าย สูงสุด แดนสยามนะฮะ จากป้ายเมื่อกี้เราเดินเลยกันขึ้นมานะฮะ จะมีตัวหมุดจุดสูงสุดจริงๆอยู่นะครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือ สถูปของพระเจ้าอินทวิชยานนท์นะฮะ พระเจ้าอินทวิชยานนท์นั้นเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดนะครับและถือว่าเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างแท้จริงก่อนที่สยามจะเข้ามาดูแลหัวเมืองทางเหนือนะฮะโดยท่านนั้นเป็นพระราชบิดาของเจ้าดารารัศมีนะฮะ พระชายาในรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับทุกคนและที่มาของดอยอินทนนท์นั้นก็มาจากพระนามของท่านนั่นเองนะฮะ แต่เดิมนั้นดอยแห่งนี้เรียกว่าดอยหลวงอ่างกานะครับ จากกู่พระเจ้า อินทวิชยานนท์ก็จะยังมี ทางเดินศึกษาธรรมชาติไปทางด้านหลังอีกนะฮะ แต่ทุกคนสังเกตไหมฮะ จากป้ายที่เขียนว่าจุดสูงสุดตอนนี้ผมเดินขึ้นมาสูงกว่าป้ายนั้นแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ทำด้วยไม้นะฮะ โอ้ ต้นไม้ที่นี่นี่มีมอส ขึ้นเกาะอย่างแน่นเลยนะฮะ อ่าแล้วจริงๆตัวหมุด จุดสูงสุดอยู่ที่นี่นะฮะ ทางด้านหลังของกู่พระเจ้าอินทวิชยานนท์นั่นเองนะฮะ ต้องตรงนี้ครับที่จะเป็นจุด สูงสุดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวหมุดกันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนที่นี่สูง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีพศนี้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามสามสี่หนึ่ง เมตรนะครับ และนี่ก็คือหมุด หลักฐานสูงสุดแดนสยามที่ สองพันห้าร้อย หกสิบห้าจุดสามสามสี่หนึ่ง เมตร ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือบรรยากาศ รอบๆของหมุดหลักฐานจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งตัวหมุดนี้จริงๆจะตั้งอยู่ทางด้านหลัง กู่ของพระเจ้าอินทวิชยานนท์นะครับ ส่วนป้ายจุดที่สูงที่สุดที่อยู่ด้านหน้านั้น เราจะเห็นว่าข้างหลังนี้ยังสูงกว่านะครับ นั่นก็คือหมุดอยู่นี่นะฮะ ตรงนั้นเป็นป้ายนะฮะ จากหมุดหลักฐานเราก็จะเดินกันต่อมาทางนี้นะฮะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนี้นี่อากาศตอนนี้นี่บอกเลยว่า อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ สดชื่นมากๆเลยเนี่ย ต้นไม้แถวนี้นี่โห ดูสิฮะ สูงใหญ่แล้วก็มีคล้ายๆมอส เกาะเต็มเลยครับ แสดงว่าตรงนี้เวลาที่ เมฆลงมาสัมผัสจริงๆ ตรงนี้นี่คือมีความชื้นสูงมากๆนะฮะ เขาจึงเรียกตรงนี้ว่า ป่าเมฆนะครับ คือไม่ใช่ป่าฝนละ แต่เป็นป่าก้อนเมฆเลย โหยังมีทางเดินไม้นี้ ให้ศึกษาธรรมชาติกันไปได้ ยาวๆเลยนะฮะนี่โอ้โห ใครที่ชอบ การเดินชมป่านี่ เหมาะมากเลยนะครับ พืชพันธุ์นี่หลากหลายมาก อย่างอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร ทางเดินก็ยังพาเราเดินลดระดับ ลงไปจากจุดสูงสุดของสยามอยู่นะฮะ ตอนนี้เขาบอกเฟิร์นผู้ไม่ชอบพื้นดินนะฮะ เพราะเฟิร์นอันนี้เขาขึ้นอยู่บนต้นไม้นะครับ แต่วันนี้มองใกล้ๆนี้ยังไม่เห็นของจริงนะฮะ โหยังมีทางเดินต่อไปได้อีกนะฮะ ฟังจากเสียงรถแล้วไม่น่าจะวนกลับลงไปที่ลานจอดรถแล้วมั้งฮะเสียงรถวิ่งไวมาก ตรงนู้นเห็นรถวิ่งขึ้นมานะฮะ โหทุกคนครับดูสิฮะต้นไม้แถวนี้ จริงๆแล้วนี่คือต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะ สูง ติดเมฆเลยนะครับเพราะนี่คือป่าเมฆ นั่นเองนะฮะ
เหมือนจะสุดทาง เห็นไหม
อ่า ตอนนี้เห็นปลายทางนะครับ ฮะปลายทางมีห้องน้ำด้วยแหละทุกคน อากาศเย็นมากๆนะฮะ ผมว่าใครขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยข้างล่างร้อน เพราะฉะนั้นจะนึกว่าข้างบนเหมือนข้างล่างมันคนละเรื่องนะครับต้องพก เสื้อกันหนาวมาด้วยถึงจะดีนะฮะ อ่าวิวทางซ้าย ฟ้าดินผู้ แบ่งแยกพันไม้ ทุกคนครับได้ยินเสียงมีอะไรบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ในแนวไม้นี้ด้วยนะฮะ ยังได้ยินเสียงการเคลื่อนที่อยู่ในแนวไม้อยู่นะฮะ ผมไม่ทราบว่าตัวอะไรนะฮะ ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับว่า ตัวอะไรนะครับแต่มีเสียงเคลื่อนที่อยู่ในแนวไม้ แต่เดี๋ยวเราไปกันต่อฮะ ทางด้านข้างๆทางเดินเราก็จะมี ดอกไม้ป่าแบบนี้ เป็นระยะระยะเลยนะฮะนี่ เย้แล้วตอนนี้เราก็ เดินมาถึง ปลายสะพานอันนี้แล้วฮะ <laughs> ข้างหน้านั้นมีป้ายบอกว่ามี สุขาด้วยนะฮะ ทุกคนครับแล้วป้ายตรงนี้เขาบอกอุณหภูมิเช้าวันนี้วัดได้ที่หกองศานะฮะ ทุกคนครับแล้วก็ทางเดินศึกษาธรรมชาติตรงนี้จริงๆแล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับ signature นั่นก็คือต้นกุหลาบพันปีที่เห็นอยู่นี่นะฮะ โอ้นี่น่าจะเป็นตัว ตุ่มช่อดอกของเขานะฮะ ตรงนี้นี่มีอยู่หลายต้นเลยนะฮะ ทางด้านนี้ก็มีเป็นต้นใหญ่นะครับ เอ๊ะคนละต้นกันแน่ๆเลยน่าจะเป็นต้น เล็กๆต้นนี้ อืม เป็นไงมั่งคนที่มีออกซิเจนแค่เก้าสิบเอ็ดเหนื่อยมะ ไม่เหนื่อยเลยพูดหน่อยสิ ไม่ยอมพูดยอมจานะฮะพี่สาวผม กลายเป็นคนหยิ่งไปแล้วนะฮะอันเนื่องมาจากค่าออกซิเจนแค่เก้าสิบ เอ็ดนะฮะ และนี่คือการทดลองแบบพลีชีพ เราอยากจะรู้ว่าที่สูงจะมีผลยังไงบ้างนะฮะ ก็ได้เห็นไปกันแล้วนะครับ ถุงขนมก็เกือบระเบิดลูกโป่งก็พองออกมาแถมค่าในเลือดก็ยัง ค่าออกซิเจนในเลือดก็ยังลดอีกนะฮะ อ้าวใกล้จะถึงลานจอดรถแล้วฮะ